เอาจริงป่ะปอร้องเพลงน้องได้อยู่นะอยากฟังไหมล่ะหนึ่งสองสามคิดแต่น้องแต่มันแต่มันจะขึ้นจะขึ้นอีกยะนี่ว่าไงเธอเป็นใครเนี่ยเฮ้อ โอ้โห ไอเก่งมากเลยไอ
Damn.
เฮ้ย ให้ทายว่าวันนี้นะคะเรามาอยู่กับใครกันทุกคนดูดีๆนะคะว่าคนนี้นะคะคล้ายใครนะติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วผู้หญิงคนนี้นะคะคือน้องไอค่ะหวัดดีน้องไอ หวัดดีค่ะเอาจริงๆปะมันเหมือนนะเว้ยคือถ้าเรามองให้มันเหมือนเนี่ยมันก็เหมือนค่ะทุกคนอันนี้คือปอก็พยายามนะคะไปหาเสื้อผ้าโทนสีผมเอยอะไรเอยนะคะให้ออกมาเหมือนกับน้องไอนะคะอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะทุกอย่างนะแต่ว่าอยากให้มองโดยรวมนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเป็นน้องไอนะคะในเกมซากุระหนึ่งวันกันนะคะอุ้ยตายแล้วจะบอกว่าวันนี้น้องไออยู่ในโลกของซากุระใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะเป็นยังไงอันนี้คือเรานะคะถือไมโครโฟนนะคะมาพร้อมร้องเพลงเลยนะคะเอาจริงป่ะปอร้องเพลงน้องได้อยู่นะอยากฟังไหมล่ะหนึ่งสองสามคิดแต่น้องแต่มันแต่มันจะขึ้นจะขึ้นอีกยะให้เนี่ยมันเนี่ยซิมันลุกตึงเป็นกี่ยะเอาก็ตึงกันจ้าก็ตึงมันดูมันดูเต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 จู จู อะไร ลองไม่เป็นนะแต่ว่าเพลงเพราะมากๆเลยนะคะคือปอชอบท่อนแรกอะที่มันทำเสียงแบบว่าที่หนึ่งมันหนึ่งเป็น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 ติยะมันน่ารักอะต้องขอโทษนะคะใครที่เคยฟังแล้วก็พี่ปอร้องอะไรอะพี่มันเสียเพลงเขานะพี่ต้องขออภัยนะคะแต่คือปอเนี่ยอยากลองให้เป็นนะแต่คือลองไม่เป็นนะคะคือเราเนี่ยจำได้แค่ทำนองของเพลงเท่านั้นนะคะดื้อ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  โอเคพอค่ะนี่น้องไอเมื่อเธอเนี่ยมาอยู่ในเกมนี้แล้วนะเธอก็ต้องไปโรงเรียนเหมือนชาวบ้านเขานะแล้วพอเธอเลิกเรียนเนี่ยเธอก็ต้องไปร้องคอนเสิร์ตกันอะไรนะคะวันนี้ฉันมีคอนเสิร์ตเหรอคะใช่แล้วค่ะวันนี้หล่อนมีคอนเสิร์ตหลังเลิกเรียนนะคะและอยากจะบอกว่าเวทีแห่งนี้นะคะใหญ่มากแล้วก็มีแฟนคลับเธอเนี่ยมาดูเยอะล้นหลามแน่นอนจ้ะทุกคนไปค่ะก็ได้ก็ได้งั้นเดี๋ยวเราน่ะจะมาขี่จักรยานนะคะไปโรงเรียนกันนะจ๊ะ แป่นแป้นแป่นแป้นแป่นแป้นเป็นไงโอ้โหเหมือนน้องไอป่ะอันนี้คือเราชุบชีวิตน้องไอนะคะมาอยู่ในเกมซากุระแล้วนะเมื่อคลิปที่แล้วน้องไอนะคะไปโผล่ในเกมยันเดเระใช่ไหมคลิปนี้คือซากุระบ้างแล้วกันนะจ๊ะโอ้ยเดี๋ยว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 นี่เธอจะมาปั่นจักรยานเข้าโรงเรียนไม่ได้นะอ๋อขอโทษทีค่ะก็คือต้องเอามาจอดตรงนี้ก่อนนะเพื่อนนะแหมแหมแหมสงสัยจะปั่นจักรยานเพลินกันไปหน่อยนะคะเนี่ยโอ้ยก็ได้ค่ะพอดีว่าฉันน่ะนะขี้เกียจเดินนะคะนี่เลยใช้เป็นสกูตเตอร์แล้วกันนะคะ <laughs> ไปค่ะหูยอย่าบอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยคือโรงเรียนของน้องไอนะคะแต่ก่อนอื่นนะเธอต้องกินอะไรรองท้องก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยจะมาหลับตอนเรียนไม่ได้นะคะนี่เลยค่ะอุ้ยสดชื่นจริงๆเลยค่ะ อันนี้คือเราก็กินกาแฟไปแล้วนะคะอ้าวว่าแต่ทำไมเราเข้าโรงเรียนมานะคะเพื่อนๆเนี่ยถึงได้สับผงกกันอย่างนั้นล่ะคะเอาเดี๋ยว พวกนายจะไปไหนกันหรอนี่คือคือฉันเพิ่งถึงโรงเรียนเองนะเพื่อนนี่อย่าบอกนะว่าฉันมาโรงเรียนสายตั้งแต่วันแรกเลยนะนี่เธอฉันขอไปด้วยคนสิได้จ้าตามมาเลยนะว่าแต่เธอแต่งตัวอะไรนะจ๊ะคือฉันน่ะไม่อยากแต่งตัวแบบพวกเธอก็เลยแต่งตัวแบบนี้แทนน่ะอ๋อปอว่านะคะพวกนางเนี่ยกำลังจะไปเรียนวิชาต่อไปแน่ๆเลยนะแล้วก็วิชานี้เนี่ยก็น่าจะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับวิ่งแน่ๆเลยนะนี่ไอแต่ว่าเธอเนี่ยห้ามเปลี่ยนเสื้อผ้านะเพราะว่าฉันเนี่ยขี้เกียจแต่งให้เธอแล้วนะ <laughs> งั้นเราขอโดดเรียนแล้วกันนะทุกคน ไม่อยากเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะนี่เลยโอ้ยเฮ้ย ชมรมนี้เนี่ยทุกคนคิดว่ามันเหมาะกับไอไหมคะทุกคนนี่ว่าไงเธอเป็นใครเนี่ยเฮ้อเห็นไหมว่าฉันกำลังซ้อมอยู่เนี่ยอยากโดนมั้ยล่ะอุ๊ยทำไมเธอคนนี้น่ากลัวขนาดนี้คะคือคือฉันแค่เดินเข้ามาดูเฉยๆนะคะโอ้โหนางนี่มาถึงก็ท้าไอต่อยเลยนะคะเนี่ยแล้วดูนางทำท่าสิคะ สเต็ปอะไรก็ไม่รู้นะแล้วดูดิ นี่อันนี้นะคะก็น่าจะเป็นอาจารย์ที่เป็นหัวหน้าชมรมที่นี่นะคะดูท่าทางแล้วเนี่ยไอเนี่ยไม่น่าจะสู้ไหวนะคะเดี๋ยวไว้รอยันจังค่ะ <laughs> จะว่าไปแล้วก็ขอแวะกินชาสักหน่อยแล้วกันนะคะ อันนี้คือเรากำลังทำท่าบดชาเขียวนะคะ แล้วก็ผสมน้ำกินแล้วเอา กำลังพากเลย เป็นไง โอ้โหยสงสัยเธอจะอร่อยน่าดูเลยนะไอ ไปเถอะฉันว่าเธอกลับบ้านกันดีกว่าไหม <laughs> เดี๋ยวนะ คือเราเพิ่งมาถึงโรงเรียนเองนะคะ นี่ แปลว่าเธอเนี่ยก็คงอยากจะไปเปิดคอนเสิร์ตแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วค่ะ เอ้า สกูตเตอร์หายไปไหนวะ อ๋อ อยู่ห้องนี้นะคะ ไอเราก็นึกว่าลืมไว้ไหนนะคะ ไปค่ะไอ ไหนๆเนี่ยเธอก็ไม่อยากเรียนแล้วใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเธอเนี่ยก็คงต้องไปร้องเพลงแล้วล่ะเพื่อน ได้เลยค่ะ ฉันพร้อมจะร้องเพลงมานานแล้วนะคะ วันนี้ฉันจะทำให้เต็มที่เลยนะคะ ว่าแต่คอนเสิร์ตไปทางไหนวะ เอิ่ม คอนเสิร์ตไปทางไหนหรอ ฉันว่านะ ก่อนที่หล่อนจะไปคอนเสิร์ตเนี่ย หล่อนต้องไปแบบคุณนายอลังการอลังการหน่อยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวปอจะพาน้องไอนะคะ ไปซื้อรถคันใหม่ค่ะ เป็นรถที่หรูๆเลยนะคะ ไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแฟนคลับจะไม่รักนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ดูดีนะคะ เราต้องตรงปกนะคะ มาค่ะ มาค่ะ ที่นี่เหรอคะ ใช่แล้ว เขาบอกว่าที่นี่นะคะ มีแต่รถที่หรูๆแรงๆน่ะเพื่อน อย่างก็ดีเลยค่ะ พาฉันไปเลยนะคะ ฉันพร้อมมานานแล้วค่ะ โอ้ ดูสิ ดูสิเธอว่าคันไหนที่เหมาะกับเธอเหรอไอ ฉันว่านะคะ เอาเป็นคันนี้แล้วกันนะคะ โอ้โห หรูหราเหลือเกินไอ นี่เธอต้องขับดีๆนะเพื่อน เพราะว่าคันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงพอตัวเลยนะเพื่อน ได้เลยค่ะ ฉันจะพยายามขับช้าๆแล้วกันนะคะ นี่เลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องเปลี่ยนสีรถก่อนค่ะเอาเป็นสีม่วงแล้วกันนะคะ เพราะว่าเอกลักษณ์ของน้องไอนะคะ คือสีม่วงนะคะทุกคน เป็นยังไง ม่วงพอหรือยัง <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็ไปที่คอนเสิร์ตกันดีกว่านะคะ คอนเสิร์ตแห่งนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่า ปอนน่ะเพิ่งไปครั้งแรกเลยนะ มาค่ะ โอ้โห ไอขับช้าๆหน่อยนะเพื่อน โอ้โห โอ้โห โคตรดิฟเลย นี่เลยค่ะ ขับมาทางขวานี้เลยนะคะผม นี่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 โอ๊ยเธอระวังล่วง เออเฮ้อ ขับทีก็คือแบบว่าหน้าเกือบทิ่มเลยนะเนี่ย อ๋อ ก็คือเธอต้องมาทางนี้ใช่ไหมล่ะ เออ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตรงไปเลยนะคะ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง ก็คือว่าตรงนี้นะคะ เขาก็เอาไว้สร้างคอนเสิร์ตนะคะ มันคือ Sakura Music Club นะคะ นี่เลยค่ะทำการจอดเลยนะคะ โอ้โห ดูดิ โคตรหรูหราเป็นไง ไอ ลงมาจากรถ สปอร์ต ไอเธอพร้อมหรือยังกับคอนเสิร์ตที่นี่เนี่ย โอ้ยฉันพร้อมมานานแล้วค่ะ งั้นก็ไปกันเลยแล้วกันนะคะ อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นแฟรมโอ้โห เป็นยังไงไอ นี่เธอจะได้มาเล่นคอนเสิร์ตในซากุระครั้งแรกเลยนะเพื่อน โอ้ นี่ไอขึ้นไปเลยเพื่อน พระเจ้า ดูนั่นสิคะ นั่นคือแฟนคลับทั้งหมดของเรานะคะโหยไอฉันบอกแล้วว่าแฟนคลับเธอเนี่ยมารอตั้งนานแล้วนะเพื่อน พร้อมหรือยังคะทุกคน งั้นก็ไปค่ะ ไปเริ่มคอนเสิร์ตกันดีกว่านะคะ แล้วนี่เธอจะมาร้องเดี่ยวใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ฉันจะมาร้องเดี่ยวเลยนะคะ งั้นก็ไปลุยกันเลยทุกคน ลุย ว้าว โอ้ไอ
Breathe me, breathe me.
ว้าว
僕は全部君に夢中。うるるなみ
สุดยอดเลยไอ
恋によって
โอ้โห
溺れてゆく。
ไอเก่งมากเลยไอ
Breathe me とろけきて戻れないよ。もう波ララララミ不思議なんだ。それでも足りないんだ。
สุดยอดไปเลยทุกคนดูสิคะโคตรเหมือนจริงเลยนะโหยดูสิคนดูโคตรเยอะเลยนะ แล้วก็เชียร์เราใหญ่เลยนะคะไอเธอทำดีมากเลยวันเนี้ย เย้ เป็นยังไงบ้างไอวันนี้เหนื่อยไหมวันนี้ไม่เหนื่อยเลยค่ะรู้สึกดีมากๆเลยนะเฮ้ยมีความสุขชะมัดเลยเย้ ดีใจมากๆเลยนะคะที่วันนี้นะคะเราก็ได้มาเล่นเป็นไอนะคะในโลกของซากุระกันนะคะทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคอนเทนต์ในวันนี้กันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะเอ๊ะแต่ว่าถ้าอยากให้ปอนะคะมาเล่นเป็นไออีกก็ต้องกดไลค์ให้ปอกันเยอะๆนะคะวันนี้ปอแล้วก็น้องไอนะคะขอตัวไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน